ผู้สาวเราบ่อยหนูหรือเมียเรา
สาวมั้งไม่แต่งงาน โทรมาหาข่อยพี่โนขออนุญาต แนะนำ แขกให้กูดโอ้ยไม่ต้องขออนุญาต ติดต่อกันโลด ขออนุญาตข่อยเห็นอย่าง
อ๋อจะส่งแขกมาให้กูด
ครับวันที่3มั้ง ดีพวก
ผมเป็นมือกล้วยนู่เขาหันเอามา ขออนุญาตพาให้ปูดพาน้องไปเอา มาขออนุญาตที่จังหวัดผู้ปกครอง
ไปเรื่อยๆก็ประมาณชั่วโมง
เดี๋ยวเด้ พามาลำบากวะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามตาดนกมูมนะ ถ้าจะเที่ยวตาดนกมูมอ่ะถ้ามาปกติถ้าจะมาจาก หมู่บ้านหนองหลวงมันจะมีทางรถมาจนถึงมันจะอยู่ฝั่งโน้นนะแล้วก็เดินลงไปตาดนกมูม แต่พอดีอันนี้ผมเพิ่งลงมาจากด่านใหญ่ ก็เลยตัดทางมา อันนี้ก็เป็นบริเวณแคมป์ตาดนกมูมนะด้านบนนะครับยังไม่ใช่ด้านล่างนะ แบบนี้ ตรงนี้ก่อนข้ามสะพานนะครับก็จะมีลานโล่งอยู่พอที่จะ กางเต็นท์ผูกเปได้นะครับ อ๋อลืมบอกไปว่าทาง เนี้ยเราตัดมาเวลาลงจากด่านใหญ่หรือว่าขึ้นมาจากตาดขมึด เดินมาก่อนที่เราจะ เดินไปข้ามลำห้วย สามารถตัดมาทางนี้ได้นะแต่ต้องรู้ทาง ข้างๆเราก็จะเป็น สายน้ำของน้ำตกตาดนกมูมนะครับ หรือน้ำตก7ชั้นแหละตาด7ชั้น โอเคตรงนี้ก็มีสะพานสลิงนะ ข้ามฝั่งไปเดินเลี้ยวขวากลับบ้านหนองหลวง เดินเลี้ยวซ้ายลงไปตาดนกมูม อีก7ชั้นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตาดนกมูมหรือว่าตาด7ชั้น อันนี้คือชั้นที่7บริเวณหัวแคมป์นะครับ ที่เราแคมป์มาเราเดินข้ามมาหน่อยแล้วก็เดินลงมานะอันนี้คือชั้น7ก็ใหญ่นะ อันนี้ก็จะเป็น ตาดนกมุม ชั้น ที่6นะอันนี้ไล่จากด้านบนลงมานะ ถ้าเข้าใจผิดยังไงก็โทษที สวยอยู่ครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนหัวของชั้นที่5นะครับนะ เดี๋ยวเราเดินลงไปชั้นที่5ด้านล่าง นี้ก็จะเป็นบริเวณชั้นที่5ด้านล่างนะ เมื่อกี้เราอยู่ด้านบน อันนี้ไม่แน่ใจว่าชั้นที่4หรือว่าชั้นที่5นะ โดยประมาณ โอเคอันนี้ก็เราเดี๋ยวเดินกลับบ้านหนองหลวงกันนะ ไต่สลิง